แดด สวัสดีค่ะ ตอนนี้หมิวยืนอยู่ที่ท้ายแปลง A1 นะคะ นี่ค่ะแปลง A1 ของเรา 62.5 ตารางวานะคะ ขนาดพอดิบพอดี ใครอยากทำบ้านสวนหนีความวุ่นวายจากเมืองมาอยู่ที่นี่ได้เลยค่ะ บ้านสวนคลอง10นะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมถนนคอนกรีตหน้าแปลงพร้อมค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดูพื้นที่นะคะ พื้นที่เราสร้างบ้านได้เลยด้วยนะคะ นี่ค่ะ แต่ตอนนี้อาจจะแฉะไปนิดนึงช่วงนี้จะเป็นฤดูฝนค่ะ ฝนจะตก นี่นะคะ เป็นขนาด 62.5 ตารางวา ตอนนี้เราได้ปักหมุดและหลักเขตเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือแปลงแรกของเรา ราคาเริ่มต้นที่ 750,000 บาทเท่านั้น ซื้อสดได้ซื้อผ่อนได้ผ่อนกับโครงการเราได้ หรือจะไปกู้ธนาคารก็ได้นะคะ ที่นี่เราไม่เช็คเครดิตใดๆทั้งสิ้น ดาวเพียง 30,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าจะทำบ้านสวนหรือเป็นบ้านพักผ่อนก็ได้นะคะ บรรยากาศดีต้นไม้ร่มรื่น หลังแปลงของเรายังเป็น บ่อปลาค่ะบ่อปลาขนาดใหญ่ตอนนี้ยังกำลังทำอยู่ตรงนี้ บรรยากาศจะดีมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อหมิวนะคะ เบอร์เดิมเลย 0619419824 ค่ะ บ๊ายบาย